สวัสดีครับผมแอดมินเบสจากเพจ ETR นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำในส่วนของ widget ตัวถัดไปก็คือ widget ที่ชื่อว่า Heading Widget นะฮะมาดูกันเลยมันคือ widget อะไร Heading Widget เนี่ยก็จะเป็น widget ที่ใช้ในการสร้าง หัวเรื่องหลักนะครับ ก็จะสามารถสร้างได้ตั้งแต่ เอช หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะฮะหรือว่า tag P ก็ได้แต่ส่วนใหญ่วัตถุประสงค์ของมันคือสร้างสร้างเป็นหัวข้อนะครับ ในส่วนของ Heading Widget เนี่ยถ้าเราเข้ามาที่แท็บ Content เนี่ยจะมี แท็บ Title นะครับให้เลือกอันแรกเลย Title ตรงนี้เราสามารถปรับชื่อ เขียนชื่อหัวเรื่องของเราได้นะครับว่าเราต้องการหัวเรื่องชื่ออะไรผมเอาง่ายๆเนาะ หัวเรื่อง เอช หนึ่ง คืออะไรเดี๋ยวไปดูกันนะครับในส่วนนั้นมาเป็นในส่วนของ link link เนี่ยเราสามารถใส่ ยู อาร์ แอล ได้ <coughs> อ่า ก็เป็น google dot co dot th ใส่ลิงก์นอกภายนอกภายในได้นะครับ แล้วก็จะมีลิงก์ option เหมือนกัน Open เปิดในหน้าหน้าต่างใหม่หรือว่า add no follow เข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็ได้แล้วแต่แล้วแต่ ส่วนขนาดเนี่ย จริงๆ เขาก็จะมีขนาดให้เลือกกันนะครับ size medium small large อะไรพวกนี้ แต่ส่วนใหญ่ผมก็จะตั้งเป็น default เพราะว่าเราเราตั้ง default ไว้เราได้ทำการ กำหนดขนาดของ heading เราเนี่ยไว้ใน อ่าอะไรอะ global font style อะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้ เอช ที เอ็ม แอล tag ตัวนี้ก็สำคัญนะครับ ซึ่งเราสามารถกำหนดได้ว่าให้ตัว heading เนี่ยตัวนี้ เป็นแท็กไหนนะครับ มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไปจนถึงแท็ก P เลยนะครับ แล้วก็ alignment ก็จัดชิดซ้าย จัดกลาง จัดขวา แล้วก็จัดแบบ justify นะครับ แล้วก็ตัวนี้ยังเป็น responsive ก็คือเราสามารถเลือกได้ว่าแต่ละอุปกรณ์เนี่ยไม่จำเป็นต้องจัดจัด alignment เหมือนกันก็ได้ นะครับ ตรงนี้ ก็อันนี้ก็ไม่ยาก ถ้าเกิดผมต้องการเปลี่ยนแท็กเป็น เอช สอง ผมก็แค่ใส่ตรงนี้เป็น เอช สอง นะครับ เท่านี้เราก็ได้ heading มาแล้วนะฮะ แล้วก็ในส่วนแท็บถัดไปก็จะเป็นแท็บ style แท็บ style ก็จะมีให้เลือกสีนะครับ ตรงนี้สีเราสามารถเลือกสีจากในนี้ก็ได้ นะครับ หรือเราสามารถเลือกจาก global color ที่เราทำการกำหนดค่าไว้นะครับ ดึงค่ามาใช้ก็ได้ นะครับ แล้วก็ในส่วนของ typography เป็นการกำหนดในส่วนของตัวอักษร นะฮะ ก็เหมือนกัน เหมือน global color อันนี้ก็เป็น global font ที่เราสามารถดึงมาใช้ได้นะครับ ว่าจะเป็นเป็นฟอนต์แบบ primary secondary text หรือว่า accent accent นะครับ ผมบอกว่าให้เป็น primary เลยนะครับ แล้วก็ text shadow ตรงนี้อ่าเดี๋ยวขอโทษที เดี๋ยวผมขอไม่ใส่นะครับ text shadow นี่คือคือเงาของตัว heading นะครับ เห็นไหม เห็นไหมเอ่ย ไม่แน่ใจว่าเห็นกันไหม อ่านี่อาจจะชัดขึ้นเนาะ นะอาจจะไม่ได้สวยมากอะไรมากนะครับผม ก็เป็นการกำหนดเงา เบลอเบลอเบลอเยอะเบลอน้อย นะครับ หรือว่าในแนว ตำแหน่งในแนวนอนในแนวตั้งนะครับ ก็สามารถตั้งกันได้แล้วก็ blend mode นะตรงนี้เราก็ กำหนดได้เนาะ ขึ้นอยู่กับเราจะใช้ คิ้วไหมหรือว่าอะไรไงนะครับ ตรงนี้ก็ ในส่วนของ widget นะครับ heading widget ก็จะมีการใช้งานอยู่ประมาณเท่านี้นะครับ ก็ก็เป็น widget ที่ใช้บ่อยในการเขียนบทความ แล้วการกำหนดเนื้อหากำหนดคอนเทนต์กำหนดสไตล์ก็จะมีอยู่ประมาณเท่านี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ แล้วก็ สำหรับวันนี้ก็น่าจะจบไว้เพียงเท่านี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครเพื่อนๆคนไหนชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกด Like กด Share กดติดตามกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกรุ๊งกริ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ